ยักษาLibrary สนับสนุนโดย Mercular www.mercular.com gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular พิเศษสำหรับผู้ชมช่องยักษาLibrary เพียงใส่โค้ดยักษา DIS 200 ซื้อครบ 1,200 บาท ลดทันทีอีก 200 บาท โค้ดนี้ใช้ได้ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ โอเคครับท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง ล่องไพรตอนไอ้เก บทที่ 8 เหยื่อมฤตยู อย่างไรก็ดี เกือบชั่วโมงต่อมา เมื่อผ่านสายฝนและทุ่งแฝก ซึ่งราบเป็นหน้ากรองไปถึงชายป่าโกลนที่เชิงเขาลูกนั้น และจัดการกางเต็นท์ขึ้นแล้วตะเกิลก็ใช้ความชำนาญป่าของแก และแรงของพวกลูกหาบ ก่อไฟขึ้นหุงข้าวจนได้ ข้าพเจ้าสังเกตเห็นได้ว่า ตลอดเวลาที่เรานั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยกันค่ำวันนั้น ร้อยเอกเรืองเงียบขรึมไปอย่างผิดปกติ จนกระทั่งอาหารผ่านไป จิบกาแฟอยู่ในเต็นท์กับข้าพเจ้าลำพัง2 ต่อ 2และนิ่งฟังเสียงฟ้าที่ร้องไกลออกไปทุกขณะอยู่นาน จึงได้เอ่ยขึ้นว่า เท่านั้นเองหรือคุณศักดิ์ คือผลของความมานะพยายาม ที่เราอุตส่าห์ติดตามไอ้เกมาแทบล้มประดาตาย น่ากลัวมันจะเท่านั้นเอง จนกว่าเราจะไปตั้งต้นมาจากโป่งน้ำร้อนใหม่ ร้อยเอกเรืองนิ่งไปนาน สายตาเหม่อออกไปในความมืดของป่า ที่โชกชุ่มไปด้วยฝนภายนอก ที่สุดก็เอ่ยขึ้นอีก อีกไม่กี่วันก็ครบกำหนดวันลาหยุดของผมแล้ว แต่ผมยังไม่ยอมกลับไป ยอมให้ถูกไล่ออกเสียยังดีกว่า จะให้วิญญาณของชาตรีเขา คาดหน้าตราชื่อได้ว่า ผมปฏิบัติตามคำปฏิญาณที่ให้ไว้ต่อกันไม่สำเร็จ คุณรู้ไหมครับคุณศักดิ์ เรารักกันมากทีเดียว ชาตรีกับผมน่ะ เราคบกันมาแต่เล็กแต่น้อย กินด้วยกัน นอนด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน ผ่านสงครามมาแล้ว2 ครั้ง เกิดและตายมาแล้วหลายหน จนผมและเขารู้สึกว่าเราจะแยกกันอยู่ไม่ได้เหมือนไอ้เก อย่างที่พ่อเฒ่าห้วยเสือโฮก และพระธุดงค์ท่านเล่า เดี๋ยวนี้เขาตายไป และผมยังอยู่ ผมจะมีความสงบสุขได้อย่างไร ถ้าไอ้เกเป็นหนามยอกอยู่ในหัวใจอย่างนี้ ทำใจดีๆไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเป็นจริงอย่างพ่อเฒ่าห้วยเสือโฮกว่า ในแรมหน้านี่แหละ เราคงเจอไอ้เกที่โป่งน้ำร้อนอีก ยังอีกหลายวันเหลือเกินสำหรับผมรู้สึกมันนานนับเป็นปีๆ การล่าสัตว์ที่ฉลาดอย่างเสือกินคนบางตัว กินเวลาตั้งหลายปี แต่นี่มันเป็นไอ้เก กระทิงผี กระทิงบ้า กระทิงหาเหว อย่าสบถบ่อยนัก จะทำให้ตะเกิลกับพวกลูกหาบเหล่านั้นไม่สบายใจเปล่าๆ ผมเองไม่ถือหรอกแต่สำหรับชาวบ้านป่าทั่วไปในเวลาเข้าป่าเขาไม่ด่าทอไม่สบถสาบานไม่ทำอะไรวิถาน ไม่ร้องรำทำเพลง ผมเสียใจครับเห็นจะหงุดหงิดไปนั่นเองเลยประสาทไม่ค่อยดี ผมเข้าใจ แต่อย่างไรในเวลาสงครามคุณต้องพยายามบังคับใจพยายามเข้มแข็งไว้ในการตามสัตว์ร้ายเช่นนี้พักผ่อนหลับนอนเอาแรงดีกว่าเราฝ่าความลำบากตรากตรำมามากแล้วอย่าให้เสียแรงอีกด้วยความกังวลพรุ่งนี้จะได้มีกำลังย้อนไปทางเก่า เราสนทนากันได้เท่านั้นต่างคนต่างก็ล้มตัวลงนอน แต่แม้ร้อยเอกเรืองจะหลับไปด้วยความอ่อนเพลียเป็นเวลานานแล้ว ข้าพเจ้ายังลืมตาตื่นอยู่ทั้งกายและใจ เงี่ยหูฟังน้ำฝนที่นองอยู่นอกเต็นท์ไหลเซาะตะลิ่งไปสู่ห้วยข้างล่าง ฟังเสียงลมที่ช้าๆนานๆจะพัดกระโชกฮือมาจากเชิงเขา เต็นท์ของเราและพวกลูกหาบกับตะเกิลตั้งอยู่ในความมืดสนิทปราศจากแสงสว่างจากดวงดาว ปราศจากแสงสว่างจากกองไฟ เราไม่สามารถแม้แต่จะจุดโคมรั้วซึ่งน้ำมันรั่วหมดและไส้ก็เปียกชื้นได้ ท่ามกลางความมืดและเสียงเหล่านั้นอุปทานหรืออะไรก็ตามทำให้ข้าพเจ้าแว่วเหมือนได้ยินเสียงพระธุดงค์มากระซิบที่หูอีกว่า เชื่ออาตมาดีกว่าอย่าพยายามเลยถ้าไอ้เกตายมันจะตายด้วยตัวของมันเองอย่างกระเรียงสองพี่น้องคู่นั้นมันไม่ตายด้วยน้ำมือของคุณ ข้าพเจ้าผลุนผลันผลุดลุกขึ้นนั่งบนเตียงผ้าใบสนามพยายามสดับตรับฟังให้ชัดอีกครั้งว่าเสียงนั้นมันมาจากไหนสายตาของข้าพเจ้าสอดส่ายไปในความมืดภายนอกแต่ก็ไม่ได้ยินอะไรไม่แลเห็นอะไรนอกจากเสียงน้ำฝนที่ไหลลงสู่ห้วยข้างล่างและความว่างเปล่ารอบบริเวณนั่นเองร้อยเอกเรืองซึ่งกลนเบาๆอยู่ในเต็นท์ก็ผุดลุกขึ้นด้วย เป็นอะไรครับคุณศักดิ์ เปล่ายังไม่ได้นอน ไม่ใช่เมื่อกี้คุณปลุกผมทำไม ผมไม่ได้ปลุกคุณ ร้อยเอกเรืองเกาศีรษะ แปลกแท้ๆผมแน่ใจเหลือเกินว่าคุณกระตุกขาผมยังกระซิบบอกอีกว่า พระธุดงค์นั้นมาอีกแล้ว ข้าพเจ้าหัวเราะ งั้นก็ฝันไปแล้วล่ะ รู้สึกว่าเสียงปลาเต็มประดา ผมยังได้ยินเสียงท่านเตือนคุณอีกด้วยว่าอย่าได้ติดตามไอ้เกไป เลอะใหญ่แล้ว คราวนี้ข้าพเจ้าไม่หัวเราะเลย รู้สึกขนลุกเกลียวไปทั้งตัวโดยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ข้าพเจ้าไม่ใช่คนที่เชื่อถือโชคลางสังหรณ์ไม่เชื่อในเรื่องผีสางนางไม้ไม่เชื่อในปาฏิหาริย์หรืออิทธิฤทธิ์ของอะไรทั้งสิ้นแต่ก็อดเสียววาบไปตามกระดูกสันหลังไม่ได้มันเป็นความรู้สึกอย่างเดียวกับเวลาที่ท่านผ่านป่าช้า หรือศาลาวัดที่มืดครึ้มในเวลากลางคืนทั้งที่ท่านรู้ตัวว่าไม่กลัวอะไร ข้าพเจ้าคิดว่าร้อยเอกเรืองคงจะรู้สึกอย่างเดียวกันเพียงแต่เราไม่ได้เอ่ยออกมาเท่านั้น ไม่มีคืนใดเลยที่การนอนจะเป็นไปด้วยความลำบากยากเย็นสำหรับข้าพเจ้าเหมือนในคืนนั้นเพราะงัวเงียจะงีบหลับมิหลับแหลลงไปคราวใดเป็นต้องแว่วได้ยินเสียงพระธุดงค์องค์นั้นกระซิบกระซาบที่หูทุกคราวแต่ในที่สุด ข้าพเจ้าก็หลับไปจนได้พร้อมๆกับเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลพร้อมๆกับเสียงน้ำไหลเซาะตลิ่งไปสู่ลำห้วยข้างล่างท่ามกลางเสียงเหล่านั้นเสียงพระธุดงค์แจ่มใสกังวานไพเราะกระซิบอยู่ที่หูจนกระทั่งเลือนหายไปจากความทรงจำว่า เชื่ออาตมาดีกว่า อย่าพยายามเลยถ้าไอ้เกตายมันจะตายด้วยตัวของมันเองอย่างกะเหรี่ยงสองพี่น้องคู่นั้นมันจะไม่ตายด้วยน้ำมือคุณ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันต่อมาเปลี่ยนโครงการในการเดินทางกลับป่าโป่งน้ำร้อนของเราไปในทางตรงข้าม และการติดตามไอ้เกก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างที่ไม่มีใครได้คาดฝันล่วงหน้าเราตื่นแต่เช้าตรู่หุงอาหารกินเสร็จเรียบร้อยก่อนรุ่งสางแล้วการเดินทางกลับก็เริ่มต้นตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นโดยได้อาศัยเข็มทิศอย่างเดียวเป็นเครื่องชี้ทาง ขณะที่กำลังข้ามห้วยเพื่อไปขึ้นฝั่งตรงกันข้ามนั่นเองข้าพเจ้าเห็นแสงไฟฉายวูบวาบอยู่ข้างหน้าได้ยินเสียงตะเกิ้ลบ่นพึมพำตามภาษาของแกเมื่อได้รับความตื่นเต้นจากอะไร ข้าพเจ้าถามจากลำห้วยว่า อะไรอีกล่ะตะเกิ้ล เร็วๆหน่อยนายมาดูอะไรนี่ อีกไม่ถึงนาทีต่อมาข้าพเจ้ากับร้อยเอกเรืองก็ตะเกียกตะกายตะลิ่งอันลื่นขึ้นไปยืนกระหืดกระหอบอยู่กับแก พอแลเห็นสิ่งที่ปรากฏบนพื้นดินตรงหน้าข้าพเจ้าและร้อยเอกเรืองก็ตะลึงไป มันเป็นรอยเท้าของไอ้เก เปียกและใหม่เหมือนเพิ่งจากไปสดๆร้อนๆขณะที่เห็นเราลงจากห้วยตรงข้ามในระยะไม่ถึง19 วาจากแสงไฟฉายระคนปนกับแสงสว่างของรุ่งอรุณซึ่งเรื่อเรืองขึ้นที่ขอบฟ้าข้าพเจ้าสังเกตเห็นด้วยว่าห่างจากรอยเท้าเหล่านั้นไปราว 2-3 หลา รอยที่มันนอนยังปรากฏอยู่ในที่ว่างระหว่างพุ่มไม้เตี้ยๆตกลงไอ้เกก็ไม่ได้หายไปไหน ตลอดคืนมันยังนอนเฝ้าดูเราอยู่ในระยะอันใกล้ ทำนองเดียวกับคืนแรกที่ฝั่งห้วยในป่าโป่งน้ำร้อนและต่อมาในคืนก่อนขณะที่เราพักอยู่กับพระธุดงค์และตรงกันข้ามกับความคาดหมายของพวกเรา ทุกคนคิดว่าเรากำลังติดตามล่ามันไอเกกลับเป็นฝ่ายติดตามล่าเรา ข้าพเจ้ายืนนิ่งอยู่กับที่พยายามทบทวนความจำทั้งหลายแหล่ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วตลอดจนนิสัยอันแปลกประหลาดของมันในการเดินเมื่อเราออกเดินและหยุดเมื่อเราหยุด ในที่สุดความเฉลียวใจแต่แรกก็กลายเป็นความเชื่อมั่นว่าตลอดเวลาของการติดตามขณะที่ทุกคนเข้าใจว่ามันพยายามหนีนั่นเองไอ้เกกลับเป็นฝ่ายล่อให้เราหลงไล่มันลึกเข้าไปในภูมิประเทศที่เราไม่เคยชินและรอจังหวะของเวลาและโอกาสสำหรับจะทำลายให้พินาศแหลกลานไปจนหมดสิ้น ข้าพเจ้าได้คิดและแน่ใจอีกด้วยว่าสาเหตุที่ยับยั้งไม่ให้มันลงมือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดลงไป อยู่ในข้อเท็จจริงอย่างเดียวที่ว่าตลอดเวลาเราไม่เคยแยกกันอยู่ตามลำพังเลย ไอ้เกอาจจะเป็นกระทิงดุร้ายมีความอาฆาตและเฉลียวฉลาดตามสัญชาติป่าดงพงไพรของมัน แต่อย่างไรเสียสัตว์เดรัจฉานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเสือหรือกระทิงมันยังไม่หมดความกลัวมนุษย์เสียทีเดียว ฉะนั้นตราบใดที่เรายังอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นพวกไอ้เกจะยังไม่ลงมือตราบนั้นแต่ตราบใดที่อยู่ตามลำพังคนเดียวอย่างร้อยโทชาตรีและต่อมาคนงานเฝ้าแคมป์ของร้อยเอกเรืองไอ้เกจะสำแดงแผงฤทธิ์ของมันทันที ความคิดอันนี้ทำให้ข้าพเจ้านิ่งนึกอยู่นานที่สุดก็ตัดสินใจบอกกับร้อยเอกเรืองว่า พระธุดงค์หรือไม่พระธุดงค์ก็ตามคราวนี้ไอ้เกไม่มีรอดไปจากมือพวกเราได้ ร้อยเอกเรืองมองดูข้าพเจ้าอย่างประหลาดใจ คุณจะทำยังไงครับคุณศักดิ์ อ้อ ถ้าเราติดตามไอ้เกไม่ทันก็ต้องปล่อยให้มันตามล่าเรา ขอโทษ ผมยังไม่เข้าใจ คุณสังเกตเห็นแล้วไม่ใช่หรือว่า นับแต่แรกติดรอยมันเป็นต้นมาไอ้เกไม่เคยทิ้งระยะห่างเราเกินไปกว่าเวลาเดินทางราวครึ่งชั่วโมงเศษ คุณสังเกตหรือเปล่าว่าเราหยุดไอ้เกหยุดเราเดินไอ้เกเดินถึงคราวพักแรมคืนไรไอ้เกเป็นต้องนอนเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเราอยู่ใกล้ๆทุกคืนไป คุณเข้าใจไหมว่านั่นหมายความว่าอะไร คุณตั้งใจจะบอกผมว่าไอ้เกพยายามล่อเราไปติดกับของมันลึกเข้าไปในป่านี้ในภูมิประเทศที่เราไม่เคยชินเพื่อที่จะรอเวลาจนกว่าเราจะเผลอตัวเปิดโอกาสให้เมื่อไหร่ก็เล่นงานเมื่อนั้น แน่ทีเดียว คนหนึ่งคนใดในพวกเราอยู่แต่ลำพังเมื่อใดเมื่อนั้นเขาจะไม่มีโอกาสเห็นแสงเดือนแสงตะวันอีกเลย นั่นแหละจุดอ่อนของไอ้เกที่จะนำไปสู่การละอวสานของมัน ผมยังไม่เข้าใจอยู่นั่นเอง ฟังผม เราเห็นกันมาแล้วว่าไปกันเป็นหมู่เป็นพวกอย่างนี้ไม่มีวันทันหรือพบไอ้เกได้ มันไม่อยู่หน้าเราในระยะเดินครึ่งชั่วโมงออกไป ก็ต้องอยู่ในที่หนึ่งที่ใดซึ่งเรามองไม่เห็นเหมือนเล่นเอาเถิดเจ้าล่อและเพราะว่าอยู่ในภูมิประเทศที่มันชำนาญกว่า วันหนึ่งเราคงเสียท่าแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนี้วิธีเดียวที่จะแก้กันได้ก็อยู่ในที่บังคับให้มันออกมาเล่นเกมของมัน นั่นคือแต่นี้ไปการติดตามจะต้องกระทำตามลำพังคนเดียวโดยผม ร้อยเอกเรืองร้องเสียงหลง นั่นเป็นการเสี่ยงอันตรายเกินไปคุณศักดิ์ คุณรู้ดีว่าคุณกำลังเล่นกับความตาย ทุกคนเล่นกับความตายทั้งนั้นเมื่อติดตามสัตว์ร้าย แต่ก็เลือกไม่ได้เว้นไว้แต่เราจะเลิกความตั้งใจ ขอให้ผมไปเป็นเพื่อนด้วยคนไม่ได้หรืออย่างน้อยที่สุดก็ควรจะมีตะเกิลไปด้วย ผมอยากได้ไปทั้งสองคนแต่จะเกิดประโยชน์อะไรในเมื่อจะไม่ได้พบไอ้เก คุณไม่รู้จักทางแถวนี้เลยนี่ อ๋อ ไอ้เกนั่นแหละ จะเป็นคนนำทางที่ดีที่สุดของผม ดีเสียยิ่งกว่าตะเกิล นอกจากนั้น ทางไหนผมได้เดินเสียครั้งหนึ่งแล้ว ย้อนกลับมาที่เดิมได้เสมอไม่มีหลง ถูกของนาย ตะเกิลคล้อยตาม แกรู้ความประสงค์และเจตนาของข้าพเจ้าดีว่า ครั้งหนึ่งลงตั้งใจอะไรลงไป ไม่มีใครเลยจะเปลี่ยนแปลงได้ วิธีเดียวเท่านั้น ที่จะให้ไอ้เกออกมาสู้กันกลางแปลงได้ตะเกิลรู้ดีว่า นายจะไม่หลงทาง ตะเกิลรู้ด้วยว่า นายไปถึงไหน ตะเกิลตามไปถึงนั่น ล่วงหน้าไปกี่วันกี่วันก็ตามทัน ถึงงั้น ตะเกิลก็ยังไม่อยากห่างนาย อดคิดถึงบรันดีไม่ได้ ข้าพเจ้าหัวเราะ ไม่เป็นอะไร ล้มไอ้เกลงได้เมื่อไหร่ เหลือในย่ามอีกขวด ฉันจะยกให้ตะเกิลเลย เราอยู่กันจนสว่าง พอที่จะแลเห็นอะไรในป่าได้ถนัดแล้ว ข้าพเจ้าจึงออกเดินทางล่วงหน้าต่อไปแต่ลำพังคนเดียว โดยตกลงกันว่าให้ตะเกิลร้อยเอกเรือง และลูกหาบทิ้งระยะห่างระหว่าง 2-3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ให้ทุกคนคอยฟังเสียงปืน และตามไปสมทบกันตอนเย็น เพื่อค้างคืนร่วมกันต่อไป ฝนที่ตกหนักในคืนก่อนทำให้ภูมิประเทศแถบนั้นเปียกและชุ่มชื้น พื้นดินอ่อนพิมพ์รอยเท้าไอ้เกไว้ชัด พอที่จะสะดวกในการติดตาม โดยไม่เสียเวลาอะไร แม้กระนั้นเพื่อความไม่ประมาท ตอนใดที่เป็นด่านแยกเพื่อเลี้ยวลัดเข้าป่าใหญ่ ข้าพเจ้าก็หักกิ่งไม้ไว้เป็นเครื่องหมายสำหรับผู้ติดตามไปข้างหลังไว้ทุกแห่ง ตลอด3 ชั่วโมงแรกเต็มๆ ไอ้เกไม่แสดงเลยว่ามันจะหยุดพักผ่อนหรือหาน้ำกินที่ไหน จากห้วยลึกและทุ่งราบ รอยเท้าของมันพาข้าพเจ้าไปสู่ป่าสักป่ายาง และขึ้นเขาใหญ่ บ่ายโฉมหน้าไปทางทิศตะวันตกเรื่อยไป จนกระทั่งตกบ่าย ข้าพเจ้าจึงเริ่มสังเกตเห็นได้ว่า ระยะทางที่มันทิ้งว่างไว้ระหว่างต่างคนต่างพักชักสั้นเข้า และบ่ายโฉมหน้าขึ้นสู่เฉียงเหนือทีละนิดทีละนิด จะโดยสัญชาตญาณอันหนึ่งอันใดของมันก็ตาม ไอเกคงจะได้สำนึกแล้วว่าข้าพเจ้าแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่กำลังติดตามมันอยู่ และกำลังคิดหาลู่ทางที่จะจัดการข้าพเจ้าต่อไป ข้าพเจ้ารู้ว่าการหนีและไล่จะไม่เป็นการหนีและไล่อีกต่อไป เกมของการเล่นซ่อนหาหรือเอาเถิดเจ้าล่อก็ตามระหว่างเราใกล้จะจบเต็มทีแล้ว คอยกันอยู่แต่เวลาเท่านั้น เมื่อไหร่มันมาถึง เมื่อนั้นหมายถึงอวสานไม่ของมันก็ของข้าพเจ้า เรามีความได้เปรียบเสียเปรียบกันไปคนละทาง ไอเกได้เปรียบข้าพเจ้าทุกประการที่จะเลือกสถานที่และเวลาสำหรับลงมือ แต่โดยนิสัยในขณะที่ไอเกไม่รู้จักวิธีการของข้าพเจ้าเลย นอกจากอย่างนักล่าสัตว์ทั่วไป ข้าพเจ้ากลับรู้นิสัยมันดีจากความเจนจัดที่ได้เริ่มต้นติดตามมันมา เมื่อตกเย็นและระยะทางระหว่างมันกับข้าพเจ้ายิ่งใกล้ หัวใจของข้าพเจ้ายิ่งเต้นแรงไปด้วยความคาดหมาย ทุกสุมทุมพุ่มไม้สองฟากทางที่ผ่านได้รับการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าจะมีอะไรแฝงอยู่เบื้องหลังความระมัดระวังคือหลักประกันอย่างเดียวสำหรับชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้ดีว่าขณะนั้นข้าพเจ้ากำลังปฏิบัติงานอันยิ่งใหญ่ซึ่งใครต่อใครส่ายหน้าหนีและหลายชีวิตก็ตกเป็นพลีแก่ความดุร้ายอย่างไม่มีอะไรเท่ามาแล้วข้าพเจ้ารู้ด้วยว่าขณะนั้นชีวิตของข้าพเจ้าแปรปรวนไป ไอเกไม่ใช่สัตว์ที่ถูกล่าและข้าพเจ้าไม่ใช่พลาน หากแต่เป็นการชิงชัยระหว่างไหวพริบและสัญชาตญาณของสัตว์ป่าด้วยกัน ชีวิตของแต่ละฝ่าย ขึ้นอยู่กับปัญญาว่าใครจะเป็นฝ่ายเห็นก่อนและลงมือก่อนเท่านั้นและในขณะใดที่ท่านเป็นสัตว์เมืองเมื่ออยู่ในป่า ขณะนั้นอวสานก็จะมาถึงท่านอย่างไม่มีปัญหา อย่างไรก็ดีโชคชะตาหรือพรหมลิขิตก็ตามยังไม่พร้อมที่จะอำนวยโอกาสให้เราพบกันในเย็นวันนั้น ไอเกคงเดินลิ้วต่อไป ผ่านป่าไผ่ และผากลางจากเนินสูงไปสู่ห้วยลึก ฝีเท้าของมันเป็นไปอย่างไม่เร่งร้อน แต่ก็ไม่เชื่องช้าพอที่ข้าพเจ้าจะตามทันได้ โฉมหน้าของมันคงบ่ายขึ้นทิศเหนือทุกขณะจนข้าพเจ้าเห็นเวลาใกล้จะพลบและควรจะหยุดคอยการสมทบของคณะตะเกิลกับร้อยเอกเรืองได้แล้วรอยเท้าของมันก็เริ่มวกวนสู่ทิศตะวันออกทางชายเขาป่าแห่งหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าอ้อกอพงอันหนาทึบ ในเวลาใกล้โพล้เพล้ซึ่งยิ่งนานไปยิ่งไม่เห็นศูนย์ปืนถนัด และในดงอ้ออันรกชัฏนั่นเองเป็นการสุดวิสัยที่มนุษย์เดินดินคนใดจะบ้าบิ่นพอที่จะติดตามสัตว์ร้ายอย่างไอ้เกเข้าไปได้ ข้าพเจ้าวางปืนพิงกับขอนไม้เหนือลำห้วยตรงนั้น และนั่งลงพลางถอนใจ การเปลี่ยนทิศทางของไอ้เกทำให้ข้าพเจ้าเกิดเฉลียวใจขึ้นมาว่าอย่างกระทิงธรรมดาทั่วไป ในที่สุดไอ้เกก็ไม่สามารถจะละทิ้งนิสัยเดิมของมันได้ และนับตั้งแต่ระยะนั้นไป แทนที่ข้าพเจ้าจะเป็นฝ่ายติดตามมันจะต้องพยายามวกหลังกลับมาซุ่มซ่อนคอยเล่นงานข้าพเจ้าทุกระยะทางและโอกาสที่จะเปิดให้ ข้าพเจ้าตกลงใจอย่างดุเดือดว่าจะเป็นการเสี่ยงอันตรายอย่างบ้าบิ่นหรือไร้สติเพียงไรก็ตามข้าพเจ้าจะพยายามเปิดโอกาสนั้นให้มันจงได้ในวันรุ่งขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมได้เมื่อพบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ยักษาต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ